ยินดีต้อนรับสู่โป่งลึกนะครับ
เอ๊ะฝนตกเป็นที่เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะไปเที่ยวกันทริปแบบปุบปับมาก
ปุบปับไปนะครับ
<laughs> ได้ที่เมื่อคืนตอน 5
จองทริปตอน 5 ทุ่ม
ตอน 5 ทุ่ม
ทุ่มนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้าออกเดินทางไปที่โป่งลึกนะคะ จังหวัด
เพชรบุรี
เย้ ออกเดินทางกันเลย
ไปกันเลย
คอหักไปแล้ว
เออ
หลับไปแล้วนะ
หลับปุ๋ย
หลับไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเราเข้าเพชรบุรีแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามาเพชรบุรีแล้วครับเหลืออีก 76 กิโล จะถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ตัดออก เสียงเพลงไม่เหมาะกับ ไม่ทัน
ชะลอกว่านี้ ไม่ทัน
คนเยอะอยู่นะ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ อยู่ที่
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เขาบอกเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในสยามบ้านเรา
ใช่เหรอ
ได้ขึ้นชื่อเป็นมรดกโลกแห่งชาติด้านกลุ่มป่าแก่งกระจานด้วยนะครับ อันนี้คืออ่านจาก
ใช่
โพเดียม
ก็สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นวิวของเขื่อนแก่งกระจานนะคะ ช่วงนี้ก็น้ำน้อยไปหน่อย แต่ก็ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของเรือนำเที่ยวเห็นไหมตรงนู้นก็จะมีเรือนำเที่ยวพาไป
เขาคิดค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลย
เพราะว่าเราเลยจุดบริการมานะฮะ
ใช่ด้านหน้าก็จะมี
เรารีบเดินมาดูวิวก่อน
ด้านหน้าจะมีที่สอบถามเรือนำเที่ยวอยู่ นะคะ สอบถามได้ถ้าใครจะมาก็ชิวๆนะ แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อากาศกำลังดี ลมพัดเย็นสบายมากเลยตอนนี้
ไม่ร้อนแดดเลยสักนิดนะครับบรรยากาศดี
เออค่ะ
มี
เฮ้ยได้แล้ว58 นาทีเลย
แม่ดูลิงดำน้ำ
มึงมันก็เหมือนเรามาทำเนี่ย
ในหลวงอยู่ เกาะโสมเมืองเกาะโสม
อันนี้คือมาเดินเล่นรอรถมารับ
ตอนนี้เราก็กำลังรอรถกระบะ มารับไปที่หมู่บ้าน
โดยเปลี่ยนมาเป็นแก่งกระจานเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นเกาะเป็นแก่งเยอะ แล้วคืออาชีพส่วนใหญ่ก็คือหาปลา พอหาปลาปุ๊บก็เลยชาวกะเหรี่ยงเขาจะใช้แผ่นเงินที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผูกกับเบ็ดเพื่อไปหาปลาซึ่ง
เดินไปด้วยเดินเดิน
สิ่งนั้นเรียกว่า กระจาง สำหรับชาวกะเหรี่ยง
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นว่าด้วยเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ชาวกะเหรี่ยงมาอยู่แล้วก็หาปลากันก็เลยเปลี่ยนจากหมู่บ้าน ของตะเคียน5 บาทเป็น แก่งกระจานด้วยความว่าชาวกะเหรี่ยงอยู่เยอะแล้วก็ใช้กระจางในการจับปลานั่นเองครับผม แล้วเราก็ขึ้นรถกันแล้วนะครับตอนนี้ รถขับค่อนข้างที่จะทำเวลาอยู่พอสมควรตอนที่ทำได้ รถคนก็ไม่ค่อยแออัดนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบข้าง ไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่นะฮะ แต่คุยกับคนรถ
เพราะว่าเขาขึ้นกันไปหมดแล้ว
เราเขาขึ้นกันหมดแล้วคุยกับคนรถเขาบอกว่ามีอยู่ข้างบนประมาณ100 กว่าคน
ก่อนเปียกนะมาดูมาข้างหน้าน่าจะมีฝน
เดี๋ยวนี้จะเป็นพิธีกรแล้ว ต่อไปช่องเราจะมีเสียงพูดแล้ว
ไม่มี ไม่มีเพื่อนก็ไม่กล้าพูดหรอก
แต่สรุปก็คือไม่ตก
อันนั้นเขาให้นั่งบนรถคันอ๋อ
ขอให้ยืนแค่บนรถ
เก็บไปก่อน
เออ
เดี๋ยวมันตกก็สวมเลย
เนี่ยมันมีรอยเปียกแล้วนะแปลว่าต้องได้ใช้แน่เลย
<laughs> อันนี้เผื่อไว้ตอน ฝนตกนะคะน่าจะอาจจะมีฝน
ไม่หรอกตอนนี้เราก็นั่งตรงนี้แหละพอฝนตกเดี๋ยวก็มีคนขยับไปนู่น
จริงตรงนี้มันก็
ก็พี่เขาให้เสื้อคลุมฝนมา
สบายใจแล้ว
สบายใจ
สบายใจแล้ว
สบายใจละเขาอะ
ไปต่อค่
ตอนนี้ไม่
สบายใจแต่เรา
ะ
อ๋อสบายใจ
คือเขาขับแบบไม่ต้องจอดแล้วไง
เขาจะไม่จอดเราอ่ะ
มึงดูแลตัวเองแล้วกัน
ที่เหลือดูแลตัวเอง
เราอ่ะ
ประมาณนั้น
หลับ
แล้วเดี๋ยวเราไปแปะไว้ตรงกลางเลย
ได้
พลาดไม่ได้
ฝนลงเม็ดแล้ว นู่นนะเห็นไหม
เอ๊ะฝนตกเป็นที่เรียบร้อยครับ
คือว่าเป็นการมาที่ครบทุกฤดูกาล
ข้างหลังสวยแต่มีมุม
ได้เสียงภาพของพี่เลย
ตกหนักมากเลยครับนู่น ขาวจั๊วะ ครับวันนี้จะไปตรวจโควิดที่ไหนครับครับ ไปออกหน่วยที่ไหนครับ อ๋อ
หมู่บ้านนี้คน ต้องเข้าไปตรวจข้างใน
ไปช่วย อ๋อ โรงเรียนตชดโป่งลึก
ได้นะมุมนั้นยังได้อยู่
โอ้ย
แล้วมันวายด้วยนะ
เฮ้ยนู่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออดีเลยเนาะมานั่งพอดี ครับยินดีต้อนรับสู่โป่งลึกนะครับ บรรยากาศช่วงหลังฝนตกครับ หมอกกำลังขึ้น ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดกางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รอลงเล่นแพ
ได้เวลาเราก็ไปแล้ว
บรรยากาศ ตอนฝนตกแล้ว มีบรรยากาศหมอกเลยครับ หมอกสวยเลย
เอออ้อมไป
ตอนนี้คุณท็อปจะพาไปไหนครับ
ไปลงไปข้างล่างครับไปโดนน้ำนะครับระวังนะครับมีรอยธรรมในการลื่นมาเยอะแยะเลย
โชว์ลื่น มาโชว์ลื่น
โชว์ดิเผื่อเขาจะหาบ้าง
โอ้ยมันจะได้เป็นธีมหล่อลื่นด้วย
เออหล่อลื่นเลยนะ
ไม่น่าเล่นนะฮะ
ทำไมเราไม่ไปเอา
คิดว่าน้ำจะขึ้นไหม
ขึ้น โอ้สวยอยู่นะ
อ๋อไม่ขึ้นทางไหน
ได้วิวแพ้แหละ
นั่นน่ะ
อุ้ยแรงว่ะแรงว่ะ
รถหลัง
รถแรงรถแรง น่าจะถึงคิวเราแล้วปะเนี่ย
เข้ามาตกใจ ไม่ใช่ช่วยให้ลำบากกว่าเดิมใช่ไหม
เออไปช่วยให้เขาลำบากเดิมเนี่ย ไม่พุ่งเลยอะ จะให้เขาลำบากไปกว่าเดิมมัน
คนตกแอร์
เดี๋ยวผมกรอบไปด้วยนะพี่
ดันเข้าไป
เฮียบอกว่าไม่ต้องช่วย
นั่นจะสร้างคอนเทนต์ก็บอกกันดีๆ
เขาหนีเลยอ่ะเขาเห็นแล้วนั่งอยู่อ่ะ
ก็บอกแล้วก็บอกมาอย่าช่วยผลัก
เดี๋ยวโดนไง
เออ วิ
โอ้
วิซิ่งซิ่ง เทคนิค
อ๋อ
และอยู่ที่ความชำนาญ
เนี่ยก็
นี่มาเลือกเสื้อชูชีพนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไป ลงแพ
ลื่นโถไหม
ไม่ลื่น
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายก่อนขึ้นแพ
ถ่ายอะไร
บอกออกไปก่อน
ไม่ได้ ค่อยๆชิวไงชิวๆ อะไรนะท็อปบอกว่าอะไรนะ มีแค่ตรงนี้เหรอครับที่เป็นน้ำแบบแรงๆ มีกี่จุดครับ สามจุด อ๋อ อ่ะอย่างเงี้ย จะนั่งลงแล้วจะถึง
ระวังนะ
ไปแล้วโอ้โห อืม อ่ะ
อะไรนะ
โอ้โห จริงๆถ้าฝนไม่ตกน้ำน่าจะใสกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้หน้าฝนแท้ๆเลย
อ๋อในน้ำฝนแท้ๆเลย
พอไหม
น้ำขึ้นไหมครับเนี่ย
น้ำขึ้นสิ
ขึ้น
ขึ้นครับ
อืม
ยืนไหม
ยังยืนไม่ได้ ไปยืน
วิดีโอนะ อะไรอะชักเหรอ
ทิ่มไม่ทิ่ม
ไป
โดดขึ้นเองต้องขึ้นแล้ว
อ๋อ
สบายไหม
โอ้ มีแรงกว่านี้ไหม
นั่งตัวเก่งเลย
เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้เราก็กำลังล่องแพกันอยู่นะคะเป็นแพไม้ไผ่ ก็ ชิลๆสนุกแล้วก็ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตรงแก่งนะ
แต่หันมาตรงนี้นะฮะ เมียว นอนสบายเลยนะฮะ
ชมบรรยากาศเมฆฝน เขามากันสวยงามสีแสงแดดสวยงาม เรามาฝนตก
ขณะนี้เราก็ยังอยู่บนแพกันอยู่นะครับ ไปด้วยน้ำนิ่งตอนนี้น้ำนิ่งแล้วไม่มีอะไรก็จะไปเรื่อยๆชิวๆไม่รีบไม่ร้อนระหว่างทางก็จะมีเพื่อนตามมากับด้านข้างนะครับผม
ไม่รู้
มันไม่ใช่พรุ่งนี้เช้าหน่อยมันจะเป็นสายๆใช่ไหมล่ะ
จอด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 
ลูกว่าน้ำค่ะ ลูกว่าไหมคะ
ล่องแพมาจะสุดแล้วนะคะ ก็จะได้กินข้าว
นี่มือ แพกับไม้พร้อม
กำไรข้อมือชุดกระเรียงกระเป๋ากระเรียง
ก็คือต้นเลย ต้นก็เขาเปิด บ้านบางกลอย กลับไปส่งไหนนะ
ข้างบนก็มีอีกข้างในก็มี
โค้งเข้ามา
หน้าทิ่มสรุป เอาน้ำหนักไปข้างหน้า
อ่ะก็ไม่ถ่ายมุมนั้นเลยเดี๋ยวเขาจะโชว์หน้าความให้เราดู
อ๋อ
หวังว่าจะได้เจอกันใน TikTok นะ
อันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เอา
หมายถึงหน้าความ
ล้มให้ดู
เอาตรงนี้นะเละๆตรงนี้
มันยากอ่ะ
พี่ลอง
เอาไปข้างหน้า
ต้อง
น้ำเข้าแล้ว
อ้าว
โอ้ไม่ได้ว่ะหน้าทิ่ม
เออเอาแล้ว
ไปทีละคนดีกว่าเดี๋ยวล้มใส่กัน
มึงต้องเป่า
อุ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่ต้องเอ็นมาก ไม่ต้องเอ็นมาก
อันนี้ไม่ต้องให้น้องท่านทำหรอกเราเล่น
ทำให้พี่ดูใหม่ได้ไหม
อึ๊บ
ทรงตัวก่อนสิพี่อ่ะ
หน้าเซียนมาก
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วนี่เนี่ย
เอ อ อย่าชมเขาบอกอย่าชม เอ้า
อ่ะเร็ว จะรอถ่าย
ต่อมานะครับเราก็จะมาสาธิตการเดิน ตอกแตกกัน เราต้องขึ้นก่อนเดี๋ยว ใจเย็นนะครับเรายังขึ้นไม่ได้ เราขึ้นได้แล้ว แล้วเราก็หล่นแล้วเราก็จะหล่น
โอ้โห
สุดยอดจริง
ท่านเป็นจอมยุทธเด้
ๆเอาไว้ใส่เพลงนี้ได้
ไงอะโอ้โห โอ้โห
เดินกลับไปเลยปะ พอละ
ไข่เจียว
ก็อยู่นะไม่ได้กี้ส่ง
น้ำพริกนะครับ
ส่งรูปให้เพื่อน
น่าจะมาเอง ยังไงครับอร่อยไหมครับ
เมนูของเราวันนี้นะคะ
ตอนนี้เรากำลัง เดินขึ้น ยอดเขาโทรศัพท์ครับ
คิดว่าถ่ายอยู่
กำลังขึ้นเขาแล้วครับ
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาแล้วเราจะใช้คำว่ายอดก็ได้นะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหมอกแรงพอสมควรนะฮะ
บอกจะมีคลื่นโทรศัพท์น่าจะเป็น AIS
ก็เลยได้ชื่อว่าเขาโทรศัพท์
ไม่มีค่ะ
ไฟฟ้ายังไม่เข้า
ค่ะใครหวังว่าค่ายฟ้าจะมีขึ้นตอนนี้ไม่ค่ะ
ไม่เข้านะ
ลงข้างล่างเลย ข้างล่างที่แปลว่าข้างนอกอะค่ะ ไปนั่งตรงนู้นหรือตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
ได้ที่
ที่อันนี้วิวที่เดี๋ยวฝนตกหรือวิวเต็มแล้ว กดพื้นที่อะ
เดี๋ยวมันก็ลง เราเลย
เมื่อกี้เป็นทางก็ยังไม่ถึง
อืม
แต่ละคน
บุคคลที่จะ
แล้วเขาให้เก็บบรรยากาศ เอาบรรยากาศไหมถ่ายรูปแล้วก็หนูนั่งนั่นหรอไม่เก็บรูปเลย
หันหน้ามา
มึงใกล้กูจัง
เขาผูกผม
แค่มา ไม่ได้เอามาหลายอย่างเลย
แต่มันอยู่ข้างล่าง
อะไรฮะ ใช่ใช่ ก็จับไปอะไร ไม่พาถ่ายรูปไหมครับ ถ้าไม่มา อ๋อเดี๋ยวผมตัดต่อรูปให้
นี่เดินมาแค่ ทางขึ้นมาตรงบ้านคนกูก็เหนื่อยนะ เราแม่งรีบลงไป
นี่เขากำลังเอาแพกลับขึ้นมาครับเพื่อลงไปล่องต่อ
คือเสื้อมัน
อันนี้นะ
ต้มน้ำค่ะ
ก็
ต้องขออภัยด้วยนะคะไฟ
เป็นโรบัสต้า
โอ้โหพวกมึงตัวเปล่ากันเลยเหรอ
เป็น
บอกให้เตรียมเงินสด แล้วพวกไม่เตรียมกัน
<laughs>
เพิ่งรู้ตอนก่อนลงเขาด้วย
ก็ไม่แวะอะไรแวะแล้วก็มา
เองเดินไป
โอ้ย
อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ
ไม่ใช่
คือช่องว่าไปไหนดีวะ
สะพานไปที่หมู่บ้านโป่งลึก
เออ ให้ทำ
ไหนท่องไว้ท่องไว้อย่าลืม เอาใหม่